งค์การเรียนรู้ สืบค้นข้อมูล และหาลำดับวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ที่สัมพันธ์กับมวลตั้งต้น ดาวฤกษ์ก่อนเกิด วิวัฒนาการดาวฤกษ์ วิวัฒนาการดาวฤกษ์ศูนย์ วิวัฒนาการดาวฤกษ์หนึ่ง วิวัฒนาการดาวฤกษ์สอง วิวัฒนาการดาวฤกษ์สาม ดาวฤกษ์ก่อนเกิด ดาวฤกษ์ก่อนเกิดขึ้นจากกลุ่มแก๊สและฝุ่นรวมตัวกันภายใต้แรงโน้มถ่วง ซึ่งเรียกว่าเนบิวลา ส่วนใหญ่ประกอบด้วยไฮโดรเจน เกิดการหมุนรอบตัวเองและยุบตัวรวมกันจนเป็นความหนาแน่น ความดัน และอุณหภูมิสูงประมาณ 100,000 เคลวินเกิดขึ้น ดาวฤกษ์ก่อนเกิด
วิวัฒนาการของดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์เกิดจากการยุบตัวของเนบิวลา มีองค์ประกอบที่สำคัญคือไฮโดรเจนประมาณ 90.8% ฮีเลียม 9.1% และธาตุโลหะอื่น ๆ ที่อยู่ในสภาพของแก๊สอีก 0.1% เมื่อแรงโน้มถ่วงดึงให้แก๊สยุบตัวลงไปอีก ความดัน ณ แก่นกลางสูงขึ้น และอุณหภูมิก็สูงขึ้นเป็น 10 ล้านเคลวิน เปลี่ยนรูปเป็นพลังงานความร้อนและแผ่รังสีอินฟราเรดออกมา เรียกว่าปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ฟิวชัน เนบิวลายุบตัวลง ความหนาแน่นภายในก็เพิ่มสูงขึ้น พลังงานจากแรงโน้มถ่วงถูกแปลงไปกลายเป็นความร้อน ซึ่งทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นเป็นหลายแสนองศาเซลเซียส เรียกช่วงนี้ว่าดาวฤกษ์ก่อนเกิดหรือดาวทารก ดาวฤกษ์ที่มีมวล 25 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ เป็นดาวขนาดใหญ่สีน้ำเงิน เกิดกระบวนการสังเคราะห์ธาตุหนักที่แก่นและสิ้นสุดที่เหล็ก วาระสุดท้ายจะระเบิดแบบซูเปอร์โนวา โดยแก่นกลางจะยุบตัวกลายเป็นหลุมดำ
รูปภาพประกอบการเรียนรู้
วัฒนาการของดวงอาทิตย์ ปัจจุบันดวงอาทิตย์เกิดมาแล้วประมาณ 4,500 ล้านปี ดาวยักษ์แดง เมื่อธาตุไฮโดรเจนที่เป็นเชื้อเพลิงลดลงน้อย ดวงอาทิตย์จะขยายขนาดกลายเป็นดาวยักษ์แดง ดาวแคระขาว ปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ แก่นของดวงอาทิตย์สิ้นสุดลง แก่นจะยุบตัวลงกลายเป็นดาวแคระขาว ส่วนที่เหลือจะกระจายออกสู่อวกาศกลายเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ ดาวแคระขาวจึงเป็นช่วงสุดท้ายของวิวัฒนาการของดวงอาทิตย์
เนบิวลา หลากหลายความสวยงามที่ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าที่ไกลสุดลูกหูลูกตาอย่างอวกาศ เนบิวลาเป็นอีกหนึ่งวัตถุที่เรียกได้ว่ามีความสวยงามไม่แพ้วัตถุอื่นๆ ในอวกาศ เนบิวลาหรือกลุ่มฝุ่นแก๊สและพลาสมาในอวกาศที่อยู่รวมตัวกันจะมีลักษณะเป็นก้อนหมอกเมฆขนาดใหญ่ ปะปนอยู่ในกลุ่มดวงดาวที่เปล่งแสงสีสวยงาม มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หมอกเพลิง ดาวฤกษ์ในอวกาศเองก็เกิดขึ้นจากเนบิวลา เนบิวลาประกอบไปด้วยแก๊สไฮโดรเจนเป็นโครงสร้างพื้นฐาน การรวมกลุ่มกันด้วยแรงโน้มถ่วงที่ดึงดูดให้ฝุ่นและแก๊สเข้ามารวมตัว อัดแน่นเป็นก้อนที่มีขนาดเล็กและหนาแน่นขึ้น เมื่อมวลมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน แรงดึงดูดแปรผันตามมวล มวลยิ่งมากแรงดึงดูดยิ่งมาก ฝุ่นและแก๊สรวมตัวอัดแน่นจนเกิดความดันและอุณหภูมิที่สูงขึ้น จนเกิดปฏิกิริยาฟิวชันกลายเป็นดาวฤกษ์ ในขณะเดียวกันเนบิวลาเองก็เป็นวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ช่วงสุดท้าย ซึ่งอาจเกิดการระเบิดของดวงดาวฤกษ์ต่างๆ จนกลายเป็นฝุ่นและเศษซากต่างๆ
สรุปเนื้อหาในบทเรียน ดาวฤกษ์มีวิวัฒนาการและจุดจบแตกต่างกันขึ้นอยู่กับมวลตั้งแต่ต้นของดาวฤกษ์ ซึ่งในแต่ละช่วงวิวัฒนาการ ดาวฤกษ์จะมีสมบัติเปลี่ยนแปลงทั้งขนาด สี ชนิดสเปกตรัม และอุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์ รวมทั้งมีการสร้างธาตุหนักต่างๆ ซึ่งกระจายออกสู่อวกาศเมื่อดาวฤกษ์สิ้นสุดอายุขัย